เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับมานะครับสู่สัตว์เอ้ยรีวิวนะครับผมตอนนี้ก็ อี พี สองแล้วนะครับและวันนี้เราอยู่กันกับใครเอ่ยก็คืออากุมอนนั่นเองเย้ สำหรับอาคุมอนนะครับผมก็มาจากเรื่อง Digimon Evolve นั่นเองนะครับผมเด็กรุ่นใหม่ๆก็น่าจะพี่คิดว่าน่าจะรู้จักกันนะครับในสมัยพี่เนี่ยต้องบอกว่าดังมากนะครับตอนพี่เป็นเด็กนะครับผมอาคุมอนเปลี่ยนร่างเป็น บาคุมอน <laughs> อะไรทำนองนั้นจำไม่ได้แล้วนะครับผมนะฮะและวันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับอาคุมอนนะครับผมการรีวิววันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เอาล่ะก่อนอื่นเรามาดูค่า status นะครับผมต่างๆของเจ้าอาคุมอนกันก่อนนะครับผมอาคุมอนเนี่ยตอนนี้มีเลเวล หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถุย หนึ่งแสนห้าหมื่น เลเวลนะครับผมเอาล่ะเรามาดูกันส่วนค่าเลือดของอาคุมอนเนี่ยมีอยู่ แปดแสนสี่หมื่น ครับซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะครับ damage ก็เข้าขั้นหลักแสนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาอัพ damage ให้กับอาคุมอนโอ้โหเหมือนว่าเวลาเราอัพเลเวลนะครับผมให้กับอาคุมอนเนี่ยเหมือนจะมีท่าแอนิเมชันนะครับแสดงออกมาด้วยนะครับแหมเท่จริงเหมือนเป็นกางแขนออกมานะครับแต่น่าเสียดายนะครับที่อาคุมอนเนี่ยไม่สามารถขี่ได้นะครับ โอ้โหถ้าขี่ได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยเสียใจมากนะครับผมที่เอ่อขี่เจ้าอาคุมอนไม่ได้นะครับเอาเลยเรามาดูนะครับกายภาพของทางอาคุมอนมากนะครับในการทำโมเดลเนี่ย ต้องบอกว่า เนียนมากนะครับ สวยเอาการเลยนะเนี่ย นะครับแล้วแล้วเหมือนแบบปั้นเหมือนตัวจริงมากนะครับผม นะฮะสวยเลยแหละนะครับผม เสียดายที่เราขี่เอ่ออาคุมอนไม่ได้นะครับไม่งั้นคงจะเจ๋งกว่านี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบอาคุมอนกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างถึงจะขี่ไม่ได้แต่ว่าเราน่าจะพาเขาออกไป ลุยได้นะครับไปกันเลย ตามมาอาคุมอน เริ่มจากนู่นเลยครับเป้าหมายของเรา ตามมาไหมเนี่ย ตามมาแล้วฮะ นู่นเลยนู่นเลยฝั่งนู้นเลยนะครับมีตัวอะไรสักอย่างเดินอยู่นู้น มาแล้วฮะเหมือนอาคุมอนเราจะพร้อมแล้วนะครับมา เรามาดูกันว่าอาคุมอนเราจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับผม speed ของเขาก็ <laughs> ทำไมท่าเดินดูตลกจัง <laughs> มาเลยอาคุมอน เสียดายที่ยังขี่ไม่ได้นะครับผม ตรงนี้มีต้นไม้เยอะด้วย ไม่ค่อยอยากจะเอาพวก เอ่อ POKEMON เนี่ยหรือว่า DIGIMON เนี่ยมาฝั่งนี้เท่าไหร่นะครับ มาตรงนี้ดีกว่างั้นอ่ะ แกว่ายน้ำได้ไงวะโอ้โห โคตรไวอะ บั๊กอีกแล้ว มานี่ อาคูมอนนะอยู่โอ้โห กำลังถามว่าอยู่ไหนโอ้ตายแล้วเดี๋ยวเราตั้งโอ้มีหมาจิ้งจอกอยู่แล้วหนึ่งตัวนะครับตั้งค่าให้อาคูมอนเนี่ย จัดการเลยนะครับผมเป็น passive แล้วก็ aggressive ด้วยนะครับผมวิ่งไปแล้วฮะ อุ้ย เหมือนจะพ่น fireball ออกไปครับ อุ้ยสิบเท่านั้นเอง โอ้ ทำไมตีเบาจัง เอาว่ะโดนอาคูมอนนะครับสู้กับสุนัขจิ้งจอกเอ้ยเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว เอื้อ ทำไมตีเบาจังอะอาคูมอน ตีแค่สิบเท่านั้นเอง เอ้ยอย่า เหมือนเขาจะตีเมลี่ไม่ได้นะครับพอพ่นไฟเนี่ยค่า damage มันก็เลยเบา หมาป่าตัวเล็กๆก็ยังสู้ไม่ได้เหรออาคูมอนปิวอ่า เออนั่นแหละ มาดูว่าใครจะตายโอ้ หามากอะ อาคูมอน ทำไมเหนื่อยไหมอาคูมอน อาคูมอนเอาหาใช่ไหม มานี่มา มานี่มาอาคูมอนมา ยังมีอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เห็นต้นไม้เดินไปเดินมาอยู่ ดูดูท่าเดิน ท่าเดินของอาคูมอนนี่ตลกมาก โอเค เดี๋ยวเรามาหาตัวอื่นนี่นี่ต้นไม้ต้นไม้จะไหวไหมเนี่ยเอาเลยครับลุยแล้ว เฮ้ย ทำไมตกข้อสิบเอ็ดนะลูกโอ้ ต้นไม้กระทืบพันสอง แล้วไม่พ่นไฟแต่มันเล่า เหมือนอาคูมอนเนี่ยจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยอาคูมอนก่อน กระจอกจริงเลยแกนี่ เออเผามันนั่นแหละ เออเออ เออพ่นไฟยังไงก็ไม่โดน ดูครับลูกไฟอยู่ข้างหลังนู่นลอยไปนู่นละ เออ เออ อะไรแล้วอะไรอะไรตีมันตีมันตีมัน เออ นี่ไงเฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โห อืออืออือ โอ้ยตัวนี้มันเก่งนี่ นี่น่าเราทำไมกระทืบแรงเรียบร้อย ตายไปสิ เหมือนอาคูมอนของเราเนี่ยจะไม่ค่อยจะไหวเนี่ยผมนี่ขนาด damage ตั้งสองแสนสามหมื่นนะครับ นี่ตลกปะเนี่ย แกเราจะเล่นใช่ไหม เฮ้ย ไม่เอาดิ มันต้องเก่งกว่านี้ดิ ตีตั้งสองแสนทำไมตีเบาอ่ะ ข้างหน้าเรามีดิโดคิงอยู่ครับผม มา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 ระหว่าง POKEMON กับ DIGIMON เนี่ย เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะเก่งกว่ากัน ดิโดคิง เอาละครับดิโดคิงเบ่งพลังแล้วเยอะ อาคูมอนวิ่งมาแล้วพ่นไฟ อุ้ย ยังไง เอา <laughs> ของตัววิ่งแล้วจับ อาคูมอนไม่ยอมแพ้แล้วตบไปสิบห้า ยังไงต่อ เอ้ย วุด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  <laughs> มันจะตีกันโดนไหมเนี่ยชาติเนี่ยอืม เอาเอาเอา <laughs> เหมือนอาคูมอนของเราจะเน้นหานะครับทั้งสองตัวเนี่ย นี่ไงโดนแล้วหนึ่งทีวิ่งเร็วขึ้นด้วยอาคูมอน เออ นั่นแหละ เออ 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 ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ วิ่งวนอยู่งั้นมันจะโดนไหมเนี่ย เออ นี่ไงตีให้ แอะแล้วค่อยมาพ่นไฟ บอกเลยว่าไฟของอาคูมอนเนี่ยไม่ได้แรงมากนะครับ อุ๊ยหมาป่า <laughs> แอง เอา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  หมาป่า <laughs> เออ ดูท่านอนเลย ทำกับผมแบบนี้ทำไม อาคูมอนบอกพี่ทำอะไรอ่ะ ฆาตกรรมไงอาคูมอนวันนึงนี่มา มาฮะอาคูมอนกำลังตามมา นี่ไงมีมนุษย์หมาป่าตรงนี้โอ้ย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 โกบอสโกบอสอาคูมอนเล่นมัน ไหวปะเนี่ย นี่ไงสิบห้ามันตียี่สิบสามโอเค เหมือนจะมีก้าวหางมาดูครับก้าวหางมาดูบอกเกิดอะไรขึ้นเอามาแจมกันทั้งนั้นแล้วมาตีมาตีเขามาของฉันทำไมมีก้าวหาง เอาวะเอาวะอย่าเออ ตายอาคูมอนยังยังไม่หยุดยังไม่หยุด วิ่งไปตีโดโดเออนี่ไงคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ โดโดนี่แหละ ทำไมมันตีเบาจังอะ ตีแค่เจ็ดนั่นเองนะครับดูดิเจ็ดสี่สี่ เฮ้ย พี่ว่าสาเหตุน่าน่าจะมาจากการที่ตัวอ่ามอดเนี่ยมันยังยังเป็นมอดใหม่นะครับก็เลยเกิด เกิดการพ่นไฟไปแล้วโอ้ยไม่โดนจะจ่อเลยเนี่ย โอ้เอาพ่นโดนพ่นโดนเอ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยหลบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเออเออเหมือนจะเหนื่อยพ่นไฟเหนื่อยแล้วใช่ไหม ตีโดโด้นี่แหละ โดโด้เนี่ยโอ้โหโดโด้ตัวอื่นนี่หนีเลยฮะ เหมือนโดโด้เนี่ยจะเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมที่สุดแล้ว เออ เอา ตกลงมันจะตายไหมเนี่ย โอ้ยเลือดเลือดเริ่มออกเยอะแล้วครับอีไอ้โหพ่นไปไหนวะเนี่ย เออโดนแล้วเป็นไงล่ะไฟไหม้ไปสิโดนสองที โดนสามทีแล้ววิ่งไปลุยโอ้โหเรียบร้อย นะครับเยี่ยมไปเลยต้องอย่างนี้ดิ นะฮะ ก็โอ้เลือดเปื้อนจมูก นี่เลเวลหนึ่งแสนห้าหมื่นนะเว้ยเอาเอายังไม่เลิกยังไม่เลิกเฮ้ยพอได้แล้วรู้แล้วว่ากากอะโอ้พ่นไฟโดนต้นไม้อื้อ เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยอื้อ ไอ้บ้าเอ้ย บินหนีไปแล้วไม่ได้แดกแน่อาคูมอนบอกแล้ว เดี๋ยวเราทำให้อาคูมอนเนี่ยใจเย็นลงนิดนึงนะครับผม เหมือนว่าพี่แกจะตีมั่วไปเลยทีเดียว นี่ครับรางวัลของอาคูมอนวันนี้ ซากโดโดนั่นเองนะครับเลเวลสองแกเก่งมากที่แกสู้โดโดได้นะครับอาคูมอน เอาละครับคราวนี้ก็มาถึงการให้คะแนนของอาคูมอนกันบ้างฮะและคะแนนของอาคูมอนก็คือ สามจุดห้า คะแนน เย้ ทำไมได้น้อยจังเลยนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ตัดคะแนนของอาคูมอนนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของการที่ขี่ไม่ได้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ bug นะครับคือการพ่นไฟแล้วไม่สร้าง damage เท่ากับค่า damage ที่เราอัพมานั่นเองนะครับคือปกติเนี่ยถ้า damage เรา หนึ่งพัน มันก็โจมตีประมาณ หนึ่งพัน หรือว่า เก้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่น้องเห็นครับผมตรงนี้เนี่ยน่าจะยังมี bug อยู่นะครับทำให้อาคูมอนเนี่ยเสียคะแนนตรงนี้เนี่ยไปเยอะมากเลยนะครับและยังมี bug ในส่วนของการดำน้ำอีกด้วยนะฮะข้อดีของอาคูมอนก็คืออ่าการปั้นโมเดลนะครับผมและรูปร่างที่ดูเหมือนจริงมากๆเลยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องขอจบรีวิวนะครับอาคูมอนไว้เพียงเท่านี้นะครับก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับน่าจะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับอาคูมอนคงต้องรอทางผู้พัฒนา mod นี้นะครับผม ทำการพัฒนาขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการขี่อาคูมอนที่ยังไม่สามารถขี่ได้นะครับแล้วก็ยังมีส่วนของ damage ที่ยังเป็น bug ด้วยนะครับทั้งที่อาคูมอนเนี่ยมีค่า damage อยู่ที่โอ้ตีอยู่ที่แสนหรือสองแสนกว่าๆนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าตีจริงๆเนี่ยก็อย่างที่น้องๆเห็นนะห้าเจ็ดบ้างยี่สิบบ้าง นะครับค่าเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงสองแสนหนึ่งแสนเลยนะฮะเหนื่อยมากนะครับผมถ้าเอาไปเล่นนานกว่านี้เนี่ยคงต้องบอกว่าป่วยสุดๆนะครับป่วยสุดๆเลยนะฮะเพราะงั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยคงต้องขอลาน้องเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับสัตว์เอ้ยรีวิวนะครับ อี พี ต่อไปด้วยนะครับผมยังไงใครชอบนะครับอย่าลืมนะฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ยูซ่าโฟร์เนคงต้องขอลาน้องทุกคนไปก่อนครับบ๊ายบายครับ